สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัส ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้าเช้ามื้อนี้ยายหัสอยู่ตลาดดอนทอยเด้อพี่น้อง ยายหัสพามาเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ตลาดดอนทอยเพิ่นจะเปิดทุกเช้าวันจันทร์พี่น้อง งัวเข้าหลายอยู่จ้า ตลาดดอนทอยก็สิอยู่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเด้อจ้าเปิดทุกเช้าวันจันทร์จ้า ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยง งัวเนื้อ ก็เข้ามาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องงัวเข้าหลายอยู่ ซาโลเล่ก็มีเด้อพี่น้อง งัวขุน ผู้ใดมักสายขุนก็มีหลาย ซาโลเล่ อืม งัวใหญ่พี่น้อง อ่าหวัดดีจ้าน้องปาย
ค่ะ
น้องปายได้หยังมาเนาะจ้ามื้อนี้
งัวสี่ตัว
งัวสี่ตัวแม่นบ่จ้าขายตัวหนึ่งแล้ว
ขายตัวหนึ่ง บ่ลุกก็ได้ทุนแม่เอ้ยซุมื้อนี่
<laughs> อืมว่าแต่ได้ขายแม่นบ่
แม่น
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้เปิดไว้สิบเจ็ดห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สิบเจ็ดห้าร้อยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ข่อยย่านงัวตัวนี้
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกแม่นบ่
แม่
ลูก ลูกเข้าไปแล้ว
ลูกเอาไปแล้ว
ลูกเอาไปแล้ว
กับแม่ลูก
แม่ลูกบ่น่ะ
แม่น สามสิบห้าห้าร้อยแม่ท้องสามเดือนประกันมาร
แม่ท้องสามเดือน
แม่นประกันมารให้ด้วย
ประกันม่านพร้อมเด้อพี่น้องน้องปายว่า ลูกตัวผู้แม่นบ่นี่
ลูกตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง
แม่สูงร้อยสามสิบห้าถึงร้อย สามสิบเจ็ด
แม่สูงร้อยสามสิบห้า สามสิบห้าบวกพี่น้อง ลูกตัวผู้พี่น้อง เดี๋ยวลูกเพิ่น นี่แม่ แม่ลูก สามสิบ
บาทห้าห้าร้อย
แม่ลูกสามสิบห้าห้าร้อย
แมนค่ะ
ตัวตัวตัวแม่นี่เด้
ตัวแม่นี้สิบเจ็ดห้าร้อย
ตัวแม่นี่สิบเจ็ดห้าร้อยเด้อพี่น้อง เครื่องอม เครื่องอมทั้งสองตัว น้องปายขอเบอร์จ้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองสี่
สองสองสี่
เก้าเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าแปด ค่ะ สนใจโทรติดต่อน้องปายเด้อพี่น้อง งัวเพิ่นงามอยู่ประกันทองพร้อมเด้อพี่น้อง
ขออยู่ตั้งแต่
พอบ่ท่านได้ขึ้นมานี่แหละแล้วอยู่นี่แหละเดี๋ยวเราก็ย่างมารอๆมาทางนี้แหละ ฮะ
ก็เห็นแล้วสนุกมือนี้
<laughs> แล้วอยู่แถวๆนี่แหละ
เล็กๆมาหลุด
เออ แล้วอยู่แถวๆนี่ละจุ่มนี่ละ
บ่ลุกกับบ่แม่นเลย โอ้ยน้องขอละปานเล่นตลก แม่เรียกถึงเนี่ย
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังอันนั้นก็ได้ เออจ้าจ้าเดี๋ยวจังให้ก็ได้
ว่าว่าคนว่าราคาคนโอ้ ว่าหันว่าสามว่าหันว่าสามพันเนาะ ลูกลูกมันแรงนะผู้บ่าวเหรอพ่อ เดี๋ยวบอกแรงครับอ้าวขึ้นมานอนเจ้าบัดนี้ ยาหาเห็ด อีหยา ผู้ว่าในยอดกูดูกินเข่าเขาดูเข้ากู
ของเขาอยู่ต้น เศร้าสามหาร้อย
ตัวนี้พ่อเปิดไว้สักสามห้าร้อย
เงินต่อได้
ต่อได้แม่นบ่
ต่อได้ต่อได้
ต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ
ถึงแล้ว ขายเพียงไรโม
<laughs>
ท้องท้องสมเลยเด้อมีลูกแล้วได้ท้อง
ท้อง
สองเดือนกว่าแล้ว
สมสมแล้ว
เออสมโตมากสองเดือนกว่าแล้ว
คนสมโตมาเด้อพี่น้อง สองเดือนกว่าแล้วว่าซั่น
คอแข้งคอขาดีดำดีโบกดี
เล็บสวย
ครับ
เล็บงามพี่น้อง เครื่องดำ
หน้าเครื่องดำ
เครื่องดำหางไง หางลากดินเลยพี่น้อง สมติดแล้วสองเดือนนะพ่อเนาะ
สองเดือนแล้ว
สองเดือน
เอาตัวนี้มาเลยตัวนี้
ตัวนี้
นี่สองหมื่นเก้า
แม่นี่ แม่นี่สองหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
เงาเขาดีเดี๋ยวก็ท่านล้วนบอกกัน
สูงใหญ่พี่น้องเครื่อง เครื่องดำพี่น้อง เครื่องดำเบอร์เรื่องดี เล็บก็งาม แขวบ่ทันได้ร่อน ทับแล้วไปพ่อตัวนี้
ยังยังยัง
ตัวนี้บ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่ทันได้ทับแต่ตัวนั้นทับแล้ว
แขวน้ำนมมาท่านล้วนมา
น้ำนมบ่ทันได้โลน ฟันน้ำนมบ่ทันได้โลนเด้อพี่น้อง มันหนัง งัวใหญ่นะพ่อสูงเท่าใดพ่อตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวก
มาสี่
ร้อยสี่สิบบวก เบอร์เรื่องดีงามพี่น้อง งามอยู่ สูง เล็บก็ดี
ศูนย์หกห้า
ขอเบอร์พ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
พ่อควร
ของพ่อทวนเด้อพี่น้อง ของพ่อทวนสว่างน้องศาสตร์บ่พ่อ ของพ่อทวนอยู่สว่างหนองสาดเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อพ่อทวนเด้อ เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ งัวงามงัวใหญ่เด้อ พ่อใหญ่เพิ่นขายแต่งัวงาม
ซื้อที่ หัวหัว
หมื่นเอ็ดกับเจ็ดร้อย
หมื่นเอ็ดเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเด้อพี่น้อง
มาไว้ไว้
เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เด้อว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้
สีแดง
ย่างอ้อมให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอาไปเนี่ยพัด
งัวตัวผู้อยู่เฮือนน่ะกับผู้บ่พ่อ
ตัวผู้คือกันครับ
ผู้คือกัน
ที่หาตัวครับ
หมื่นหนึ่ง
ราคานี่นั่น
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเด้อพี่น้อง
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
แดงงามคือกันแม่นบ่พ่อ
แดงงามคือกัน
เล็บก็งาม อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่พ่อ
ได้อะไรพ่อพันธุ์นี่นะ คนขายก็งาม
ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าได้ย้ายคนอยู่เช่น
มาพ่อขอเบอร์
บ่ได้กินข้าวน้ำเหล้า ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ละห้อยสีสงคราม
ไอพ่อเพิ่นอยู่อยู่ศรีสงคราม
ครับผม
ซื้อพ่อหยังเนาะ
พ่อสุกันครับ
พ่อสุกัน
สีสงคราม
ศรีสงครามเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อเพิ่นเด้อ สนใจโทรติดต่อพ่อสุกันเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ให้
พี่สิบเอ็ดเจ็ดร้อยหนึ่ง
ฟรีได้จักโลก็พ่อ
พี่ได้สิบห้าโล
ฟรีได้สิบห้าโลเด้อพี่น้อง <laughs> มาหอดร้อยโลคือหมูเด้
เออร้อยโลผมมัวหลายดอก
พ่อเพิ่นบ่เว้าหลายเพิ่นว่า เอาซ้ำทรงได้เนาะพ่อเนาะ
เนี่ยสิบเอ็ดเจ็ดร้อยเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งนี่นะ ว่างามพอพันสมุ
<laughs> เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยง งัวเนื้องัวขุนอยู่ตลาดดอนทอยเด้อพี่น้อง เปิดทุกมื้อวันจันทร์ เปิดทุกมื้อ วันจันทร์พี่น้อง บรรยากาศตลาดคึกคักเป็นตาหน่าย สวัสดีค่ะพ่อ พ่อได้หยังมาเนาะขายเบิดแล้วบ่
ได้กันหาซาลีหุ่น
ตัวใดละพ่อ
ตัวนี้เก้าพัน
ตัวนี้เก้าพัน
ตัวแม่
งัวแม่ เพิ่นบามันบ่บามันบ่พ่อคือแม่
ประมาณไทยเขา
อืมบามันไทยเพิ่นว่า
ตัวนี้ละหมื่นเจ็ด
ตัวใหญ่น่ะหมื่นเจ็ดเนาะ ตัวแม่คือกันเนาะ
แม่แม่แม่
แม่คือกันเด้อพี่น้องเครื่องดำอยู่ เครื่องดำทั้งสองตัวพี่น้อง เบือเรื่องดี เล็บงามขาบ่ทกบ่ถอนนะพ่อเนาะ
ประกัน
ประกันขาทกขาถอนพอหำว่า อืม โอ้ตัว ตัวนี้บ่ฮอดหมื่นนะพ่อเนาะ
ว่าบ่ฮัดนี่เก้าพัน
เออตัวนี้บ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้อง ต่อรองได้อีกว่าสั่นพ่อหำว่า ต่อรองได้
ห่วงว่าสิ ห่วงสิห่วง บ่ได้ห่วงนม
ต่อรองได้
ว่าก็มาแต่หู
เออ ราคาบ่ฮอดหมื่น ตัวนี้
เจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องตัวใหญ่นี่บามันแดงต่อรองได้ พ่อหามว่าต่อรองได้พ่อขอเบอร์พ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ศูนย์ห้า
ห้อยหำ
สนใจโทรติดต่อพ่อหำเด้อพี่น้อง เปิดไว้สองหมื่นสอง
เพื่อต่อ
เปิดต่อแม่นบ่ ต่อรองได้เนาะจ้ะเนาะ เล็บดีพี่น้อง งัวแม่ สูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ ฮอดบ่ งัวผู้ควายผู้ตัวนี้เนาะโอ้ยควายผู้โอ้ยว่าใจจังไดว่าตัวแม่ว่าซั่น
ค่อยแม่นะคนหลาย
แนมบ่เห็นอันนั้นเพิ่น ควายผู้พี่น้อง
ผู้อันนี้
ควายผู้เปิดไว้เท่าใดก็
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสองพี่น้องควายผู้งามอยู่ ขอเบอร์นะจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกแปด
สี่หกแปด
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ของห้อย
แทนครับ
ของห้อยแท่นสนใจโทรติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ให้ เอาแบกก็มาบัดนี้ แบกก็มีพี่น้อง แบมาคนมาในนางปกติคนสิเต็มเด้นี่ นี่ก็ควายผูพี่น้อง ควายผูควายงามเพิ่นว่า สายพันธุ์หยังพ่อนี่
ฮะ
สายพันธุ์หยัง
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
สายพันธุ์
อ่า
เบิ่มเพิ่นว่าเบิ่มเด้อพี่น้อง
เบิ่มนั่นละแต่ว่าแม่บ้านบ้าน
เบิ่มแม่บ้านๆแต่ว่าพ่อพันธุ์นั่นเบิ่ม
จ้า
แต่แม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆเด้อพี่น้อง เด้เล็บ เงาหางพี่น้อง
มาจากบึงของหลวงอืม
ควายบึงของหลงเด้อพี่น้อง
เออบึงของหลวงแหละ
ควายบึงของหลง เปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
เปิดไว้สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพัน
ครับผม
ขอเบอร์พ่อ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อมันใจว่าได้
จ้าจ้า
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสามศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
สามหกศูนย์สาม
สามหกศูนย์
สาม
สาม
สามครับผม
ค่ะ
จากบึงพ่อจูงใจจากบึงของหลง
พ่อ พ่อจงใจบึงของหลงเด้อพี่น้องสนใจโทรหาเพิ่นเด้อ
ครับผม หาตัวหามีกล้วยงาม
ควายงามเพิ่นก็มี
สองสามแสนก็มี
อืม
อ่า
ราคา
ราคาบ่ต้องห่วงแต่ว่ามันบ่ปานนั้นดอกคู่มือนี่
อืม
อ่า
ราคาบ่ฮอดพุ่น
บ่เลย
ราคามันลงบ่พอคือจังใดเดี๋ยวนี้
โอ้จากราคาเจ้าบ่ซื้อให้ครับมันก็สิลงตัวเนาะ
มัน
ซื้อก็สองสามแสนพุ่นละโก้มหนึงก็ได้
มันสิยับขึ้นอีกอยู่บ่พอราคานี่
ก็บ่แน่คือกัน
อืม
ตามราคามันล่ะล่ะตอนมันขึ้นเนาะ
จ้า
อ่า สามโคมสี่โคมพุ่นละอยู่บ้านเนี่ย มันก็ตัวใหญ่ๆสูงร้อยห้าสิบพุ่นละ จ้าจ้า
แบ่พี่น้องแบ่ตัวละสองพันเพิ่นว่า
มันยังจอยอยู่บนบ่
แต่เจ้าของเพิ่นหาเจ้าของเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง
กาแฟก็บอกมาเดี๋ยวต้องไปมา
หาเจ้าของบ่เห็น แต่อ่างหูแต่ว่าตัวละสองพัน เบิ่งบรรยากาศตลาดดอนท้อยพี่น้อง นายห้อยเพิ่นต่อรองกัน ตกลงกันบ่ได้ค่ากันอยู่ร้อยหนึ่งพี่น้อง
นี่งัวงาม แดงน้อยๆเข้มฮะ
หานั่นเลยเนี่ยมันเมื่อยไป
เอาขายตัวหนึ่งมันนะ
มันบ่ได้มันอึดเดี๋ยวหายากเลย
ของไผ่ตัวหนึ่ง เฮ้ยหางัวเนื้อมัน
บ่ บ่ฮู้คือกันตาจักของไผ
นี่นะ อันนี้อะไรเรียก สีแดงเนี่ยสบายดีใหญ่ๆ สาวสอง
หางัวหยังจ้า
เรื่องคาม เจ้า เจ้านำไม่ได้มาถ่ายจากเรือเป็นตัวหนึ่ง
บ่ทันได้มาถ่ายค่ะ มีแต่ตะม่อนตะม่อนแล้วเขามาอยู่ มีแต่ตะม่อนแล้วยางรอสนทั้งนี้
ของพ่อใหญ่วะเนี่ย
อันเดเอออันเดของเรา
บ่ได้เลย
ขายเรืออยู่สลัดหมดดิ สิบเท่าไหร่
สิบถ้วน
เอาสิบแปดไม่ได้เหรอ
สิบแปด ก็ได้แล้วเอาบ่สิบห้านี่ก็ ว่าให้หมื่นนึง
ให้มือนึง
เออ
คือคือให้ทำนั่นคืออยู่
ให้เขาก็เอาไปขายคือกัน
พ่อหาเงินดนแล้วต้องให้ลูก ให้ลูกไปเลย
เออ
พ่อพ่อพักพักไปเลย
เออ เอาสิ สิเจ้าเออ
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
ว่าได้ไรเจ๊ เจ้าให้เท่าไหร่บาท
ต่อรองราคากันอยู่
ฮะ อันเขาก็ให้ให้เจ้าเดี๋ยวนะ
ว่าซาโลเล่
สองเจ้าเอาบ่
เป็นงัวเนื้อพี่น้อง
ขายได้บ่ลูกพี่ อ่าเขาต้องแย่กันขึ้นไปเลย ครับครับ แม่ว่า
บรรยากาศตลาดดอนท้อยพี่น้องเปิดทุกมื้อวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้อง
มองได้ ที่เอาอ่ะเล่าก็ไม่ได้กินข้าวคำเดียวเรารุด
เปิดแต่ตีสี่สายออกมาจักหน่อยก็ เพิ่นเกิดอันนั้นแล้วตลาดก็วายแล้วพี่น้อง
ว่าจะเจือว่าเจือคนจะไม่หา
ให้มาแต่เช้าเด้อผู้ใดสิเข้ามา
ก็เสียว
รอเบิ่งงัวเบิ่งควายให้เขามาแต่เช้า เพิ่นมีเทิงควายพี่น้องตลาดควายเพิ่นก็สิอยู่อีกโซนหนึ่งเพิ่นจะบ่เอามาปนกันเด้พี่น้องตลาดนี่
เอาบุรุษ
ตลาดดอนท้อยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
โอ้มึงปล่อยเช้าสอง
คึกคักพี่น้อง บรรยากาศคึกคัก เกษตรกรกำลังเข้าหาซื้องัวซื้อ ควาย เบิ่งเพิ่น
เอาวิมลไปใส่บ่เห็นอยู่นี่
ต่อรองกันตาวิมลอยู่สนทั้งพุ่นจ้ะ
ว่า
อยู่ทั้งฝ่าย เพิ่นย่างออกจากนี่เมื่อกี้นี่ละพ่อ
หาตีใกล้เอา
พ่อได้หยังมา
มาเบิ่งราคางัวนี่ล่ะ
โอ้มาเบิ่งราคางัวติพ่อ เป็นยังไง
โอ้ยมันถือมันรูปเลยเนาะ ซื้องัวแพงไปไว้
ซื้อซื้องัวแพงไปไว้บัดติ
ขายขายบ่ได้
อ๋อพ่อ ตอนพ่อซื้อมันแพงแม่นบ่ บัดนี้ขายก็ขายออกบ่ได้แม่นบ่พ่อ
งัวละ งัวตัวละหกหมื่นเหลือสามหมื่นพุ่น
อืม
ก็แล้วล่ะ
ลงเครื่องต่อเครื่องเลยบัดติ เอาลงหมองเก่านะจ้ะ จ้ะ ค่ะ
บ่จักของไผ บ่จัก
เบิดแล้วบ่ของพ่อนั่น งามอยู่ได้ด่าอันอันหางมันใหญ่ไหม เงาหางมันใหญ่
พูดแล้วงัวงามสามสี่แม่พุ่นน่ะมาสาวผสมแล้ว
แม่นอยู่ ตัวละสามหมื่นกว่า
ตัวละสามหมื่นกว่า ไปแต่เบิ่งอยู่เนาะหนาอยู่
แม่น
มันนี่มันขายโดนเฮาคนเลี้ยง ก็สิ
ขายอีกโดนว่าที่พ่อคันรุ่นนี่
ก็สิได้ลูก
อืม